กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามยโสธราสิริภาประภากรทุกๆท่านนะคะ ก็มาเจออีกในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะ ยโสธราก็ว่างเนาะ ก็เลยตั้งใจว่าจะพยายามที่จะ <coughs> เสวนานะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตนเองนะคะ ก็คือช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยนะคะ ก็มี FC ได้ถามในชีวิตในรั้วมหาลัยในช่วงปริญญาโทนะคะ ว่าในช่วงปริญญาโทเนี่ยนะคะ ในการตัดสินใจที่จะเรียนหรือว่าในการที่จะไปทำงานก่อนเนี่ยนะคะ ตามความคิดนะคะของยโสธราเนี่ยนะคะ มีความคิดยังไงบ้าง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีแนวคิดว่าต้องไปทำงานก่อน แล้วก็เก็บตังค์นะคะ แล้วก็ค่อยมาเรียนต่อโท นั่นก็คือเหตุผลความจำเป็นบางอย่าง อย่างเงี้ย ก็คือภาระที่ตนเองจะต้องมีความพร้อมนะคะ บางท่านก็มีครอบครัวก่อนอย่างเงี้ย บางท่านมีครอบครัวแล้ว มีสามีแล้ว มีลูกแล้ว แล้วทีนี้การเรียนต่อในระดับปริญญาโทก็มีภาวะความกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าเทอม ค่าเดินทาง ค่ากิน ค่าอยู่ทุกอย่าง เพราะว่ามันเป็นความจำกัดจำเขี่ยที่เราไม่ได้มีชีวิตอยู่โดยลำพัง หรือว่าชีวิตที่เป็นโสด ดังนั้นยโสธราจึงพยายามที่จะพูดว่าการเรียนบางอย่างเนี่ยนะคะ กับคนที่เป็นโสดเรียนเนี่ยมักจะได้เปรียบตรงนี้ เพราะว่าหนึ่งแหละก็คือไม่มีภาวะความกังวลเนาะ ไม่มีความกังวล แล้วก็ไม่มีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบนอกเหนือจากบทบาทหน้าที่หรือภาระของตนเองอย่างเงี้ย อย่างเช่น บางคนทำงานพาร์ทไทม์ก็ยังไม่เหนื่อยนะ ยังไม่เหนื่อย พักผ่อนก็หาย ถึงเวลาก็ไปเรียน บางคนก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็เรียนพักเสาร์อาทิตย์ บางคนก็เรียนช่วงตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็มีหลายๆมหาลัยที่ให้โอกาสทางการศึกษาในระดับ Master Degree เนาะ เราก็สามารถที่จะเลือกเรียนในช่องทางบางอย่างได้ แต่ทุกอย่างมันจะต้องจำกัดอยู่ที่เขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมเนาะ ค่าธรรมเนียมหรือค่าเทอมที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องจ่ายนะคะ มันไม่มีของฟรีในโลกใบนี้เนาะ ดังนั้นนะคะ บางคนก็เลยตัดสินใจที่จะทำงานก่อนนะคะ บางคนก็ตัดสินใจที่จะหยุดการเรียนเอาไว้นะคะ แต่พนักงานบางท่านนะคะ อย่างเช่น เราจบปริญญาตรีมาแล้ว แล้วเราได้บรรจุเป็นครูอย่างเงี้ย เราได้บรรจุเป็นอาจารย์ใน University อย่างเงี้ย หรือเราได้อยู่ในองค์กรที่คุณวุฒิมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาสายงาน ต่อการพัฒนาวิชาการ ต่อการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา มันมีข้อแม้ตรงนั้นอยู่ มันก็เลยกลายเป็นความ เขาเรียกว่าสร้างความสนใจนะคะ สร้างพลังแรงดึงดูดให้หลายท่านหลายคนนั้นเกิดความอยากเรียนแบบนี้เป็นต้น บางท่านมีงานทำแล้วนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของสายงานแล้ว แล้วก็บางสายงานนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาวุธของตัวเองนะคะ เพื่อให้ตัวเองเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากขึ้นนะคะ ให้ตนเองเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น เพราะระดับการศึกษานั้นมันมีการวิเคราะห์ มันมีหลักการ มันมีเหตุผล มันมีความลึกความกว้างที่ไม่เท่ากันนะคะ ในระดับปริญญาตรีก็จะเป็นแบบหนึ่งนะคะ ในระดับปริญญาโทนะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง และระดับปริญญาเอกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ มันจะคนละเวอร์ชันนะคะ เลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นนะคะ ตัวของอาจารย์เองนะก็เป็นผู้ที่เป็นโสดในตอนที่เรียนตัดสินใจเรียนนะคะ แล้วก็ไม่มีภาวะที่จะต้องรับผิดชอบ แต่สิ่งที่อาจารย์ สิ่งที่อยโสธรามีผลกระทบนั่นก็คือเราไม่มีงานประจำนะคะ เราไม่มีงานประจำ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันก็เหมือนกับมีความกังวลเหมือนกับผู้ที่มีครอบครัว เหมือนกับคนที่ไม่มีเวลาเลย เหมือนกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของเงินอะไรต่าง